ตอนแรกเดินออกมาคือมั่นมาก พอออกมาปุ๊บสะดุ้งกับอากาศ
อันนี้เรากำลังมาเดินโลตัสบิ๊กซีที่เยอรมันกัน
บอกมันไม่ได้ศีล
อันนี้คือชีสขึ้นลาของน้าป้อมนะฮะ นี่สภาพซื้ออย่างกับจะเลี้ยงโต๊ะจีน อะไรคือมะเขือเทศสีน้ำตาล
<chuckles> อีพ่ออีแม่มะเขือเทศ <chuckles>
Morning ยามเช้านะฮะ กับภารกิจประจำวันที่จะต้องทำให้ได้เวลามาอยู่ที่นี่ก็คือ พยายามจะตื่นออกไปเดินออกกำลังกายให้ได้ทุกเช้านะฮะ เราจะแดกอย่างเดียวบ่ได้จ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะคะ ของแถวบ้าน อากาศก็เย็นๆนะฮะ ลองดู อันนี้เป็นสวนหลังบ้าน อากาศก็จะขมุกขมัวเย็นๆแบบนี้นะฮะ ตอนแรกเดินออกมาคือมั่นมาก ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อทับ พอออกมาปุ๊บสะดุ้งกับอากาศ กลับเข้าไปใส่ใหม่จ้า วันแรกใน Mönchengladbach นะฮะ จะออกไปเดิน ออกกำลังกายถ่ายรูปแถวๆบ้านนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายชมวิวกันวันนี้ อากาศ Morning อากาศหน้าบ้านคือหนาวสุด วันนี้จะไปเดินเล่น park แถวบ้าน ซึ่งน้าบอกว่าจะมี park อยู่ใกล้ๆบ้านเรา ลองดู GPS หน่อยฮะ มีสวนสาธารณะแถวนี้จริงๆด้วย ลองเลาะๆและๆไปกันเนาะ ที่นี่ข้ามก็ต้องมีสัญญาณไฟจราจรเนาะบอกให้ข้าม ไม่สามารถสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามได้ นี่ก็จะเป็นแหล่งชุมนุมรถบัสนะฮะ ที่จะมีรถบัสมาจอดรอกันเต็มเลย อ๋อ เป็นโหวต ด้านนี้น่าจะเป็นย่านช้อปปิ้งนะฮะของที่เมืองนี้ ก็มีร้านรวงร้านอาหารร้านค้าเต็มไปหมด พลาดแล้วไม่เอาเสื้อมีฮูดมา มาเดินออกกำลังกายวันแรกอะแอบหนาวไม่ไหว แต่ก็ได้ชมเมืองนะฮะชมวิถีชีวิตตอนเช้าของคนที่ Mönchengladbach ว่าเขาไปทำงานไปใช้ชีวิตตอนเช้ากันยังไง ก็ยังไงขอกลับเข้าบ้านในวันนี้ก่อนนะฮะ
เมื่อกี้หลานยีนออกไปเดินทำไมมือเย็นเจี๊ยบขนาดเนี้ยยังเย็นอยู่เลยเนี่ยป้าตีโท
เลย
หนาวมากจริงๆเหรอ
หนาวมากแล้วก็แบบ แล้วใช้ชีวิตกันยังไงวะ
เสื้อนี่อุ่นไหมเนี่ย แต่แรงก็ไม่อุ่นถ้าหนาวขนาดเนี้ย
อุ่นอุ่นอยู่ฮะ คนก็ไปทำงานไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย เขาปิดเทอมหรือเปิดเทอมช่วงนี้
เปิดเทอม
แต่บรรยากาศดูเหงาเหงาเนาะ
ถ้าหน้าหนาวมันก็จะเหงาอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว
มันก็จะมีคนกึ่งกึ่ง ดูจริงจังกับการใช้ชีวิตคนที่ออกกำลังกายตามสวน หย่อมอะไรอย่างเงี้ยเขาทัก เดินออกไปด้านหน้าเขาก็ทักเมื่อกี้แต่คนที่ทักทายคนอื่นตอนเช้านี้ถือว่า attitude ในชีวิตดีนะหมายถึงว่าทัศนคติในชีวิตดี แต่โอ้โหคนสูบบุหรี่เนาะ
เยอะมาก
เยอะมาก ผู้หญิงก็สูบกันเป็นเรื่องปกติ
อืม เขาก็รู้สุขภาพเป็นยังไง แล้วเขาก็สูบไง
เขารณรงค์ไหมที่นี่
สังเกตไหม ร้านที่เราไปเนี่ยเขานั่งกันอยู่น่ะเขาสูบบุหรี่กันทุกคนเลยนะแต่เขาไม่สูบในร้านนะเขาออกไปสูบข้างนอก
อืม
เดี๋ยวว่าเราก็ว่าจะไปซื้อ ไปทำอาหารไปซื้ออาหารเช้ามันไม่มีอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับน้าป้อม
ไปซื้อขนมปังไปตลาดไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตทำไมไม่ทำตัวเป็นแม่บ้านทำอาหารเช้าเองล่ะฮะ
ก็จะไปซื้อแล้วมาทำนี่แหละไม่ได้ไปซื้อสำเร็จนะคะ เพราะว่า
<laughs>
วัสดุมันไม่มีค่ะไม่อยู่เดือนหนึ่งคุณผู้ชายอยู่บ้านคุณก็บอกว่า ไม่ฉันมีทุกอย่างแต่เราเปิดดูตู้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเราขับรถชมวิวกันไปนะฮะ
ได้ไปด้วยแล้วก็
เดี๋ยวเราไป เลาะๆและๆดูว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเขามีอะไรกันบ้าง
ตรงนี้ไม่ไกลจากสวนหรอกเท่าไหร่หรอกเนี่ย
อืม
สวนอยู่ตรงนี้แหละ แต่ฟ้าก็ชอบกินขนมปังตรงนี้ก็เลยต้องมาซื้อถึงตรงนี้
แต่เมื่อเช้าน่ะแค่งงว่าขนาดตอนเช้าชั่วโมงทำงานแล้วผู้คนหายไปไหนกันคะทุกคน
เขาออกกันแต่มืดมั้งแล้วแต่คน
อืมอันนี้คือจะถอยจอดเหรอ
ดีเนาะ จะถอยจอดค่ะ
โอเค น่ากินนะ
เอาไหนกินอันไหน
มันต่างอะไรกันบ้างอะ
จะเอาไหนเขาให้เอา5 ลูก
โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้คือเราจะกินกับอาหารเช้าเหรอหรือว่าไง
กินเป็นพวกอาหารว่างจะไปกินไหม
โอ้อยากกินจัง
เดี๋ยวซื้อไปไอซ์ ไอซ์ ja Schneiden bitte.
อ๋อแล้วเขาก็จะสไลด์ให้เลย นี่ซื้อขนมปังเข้าไปเก็บทีหนึ่งเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
มันเก็บใส่ตู้ได้เราไม่ต้องมาบ่อยๆ
อ๋อ2 ยูโรโอ้ ก็ไม่แพงนะ ประมาณ80 บาทกว่าบาท ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ขายเป็นร้อยนะเนี่ย คิวแน่นมากเลยเนาะ อุ้ยได้ขนมปัง ได้ขนมปังเหมือนเคยเห็นอยู่ใน <laughs> เคยเห็นแต่อยู่ในอินเทอร์เน็ต
ใช่ไหมแต่มันอร่อยอยู่นะ
แต่มันชิ้นใหญ่อะไรขนาดนี้ใหญ่เบ้อเริ่มมาก
ลูกเมียหรือว่าสามีภรรยาถ้าใครคนใดหนึ่งป่วยพวกนี้จะต้องมาเซ็นอนุญาตนะเขาจะตามเนาะตามพ่อแม่ตามลูกหลานมา
อ๋อหมายถึงที่บ้านเรา
ใช่
ที่ไทย
เซ็น ถ้าจะผ่าตัดอันนู้นอันนี้ต้องตามเรียกพ่อเรียกแม่ลูกเรียกคนที่ใกล้ชิดน่ะ
ใช่
แต่ที่นี่ไม่ใช่ เขาจะเรียกคนที่เซ็นไว้ว่าอนุญาตให้ทำ แล้วไม่งั้นหลวงจะเข้ามาดูแลด้วยบัดนี้ ถ้าไม่เซ็นไว้อะ
ใครที่เป็นทายาท ญาติโกโหติกาในทางกฎหมายเนี่ย ถ้าไม่ได้เซ็นไว้ก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้
อ๋อเหรอคืออยู่ดีๆสมมุติมีมรดกมรดกจะตกไปหาลูกหลานเองเลยไม่ได้
นี้ ไม่ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเหตุผลว่าบางคนก็ไม่ได้อยากจะซื้อทรัพย์สินไว้อะไรเงี้ยเหรอ
นั่นแหละใช่
โอ้แปลกดีเนาะ
มีคนหนึ่งเขาได้เมียเป็นคนจีนแล้วเขาไม่ได้ทำเขาอายุยังน้อยเขาไม่นึกว่าอยู่ๆเขาก็จะเป็น ขึ้นมาไง
แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวไว้เลย
ไม่ได้เตรียมตัวแล้วอยู่ๆเขาเป็น เมียไม่สามารถทำอะไรได้เลย หลวงมาจัดการเอาดูแลไปรักษาโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ไปเข้าตรงนั้นเข้าตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่บ้านพักนั้นอันนี้มีคนมาดูแลจัดการเงินเขามีเท่าไหร่เงินในแบงก์ของคนนี้มีเท่าไหร่เอาไปจ่ายค่าหมอเท่านั้นเท่านี้ก็จะจ่ายค่าดูแล
อืม
แต่ดูจริงๆนะ
อืม
เมียก็ทำอะไรไม่ได้เมียก็ได้แต่มองตาปิบๆกฎหมายก็เป็นอย่างนั้นแต่ของสเตฟานเขาก็เซ็นให้ถ้าเป็นอะไรเขาให้น้าป้อมเป็นคนจัดการ น้าป้อมก็เซ็นให้เขาเป็นคนจัดการเพราะเราก็ไม่มีใครใช่ไหมก็ไปหมด
ชอบการตกแต่งภายนอกของอาคารแถวนี้มากอะนะป้อมคือเขาเล่นใหญ่กันอยู่นะเห็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ไม่ใหญ่นะน้าป้อมว่าอันนี้มันเป็นเมืองเก่าแล้วก็โทรมๆเขาเนี่ย
ไม่มันเป็นอย่างอันนี้น่ะจะมีรายละเอียดของพวกหน้าบันอะไรต่างๆเนี่ย
นี่ก็สวยตรงเนี้ย
ถ้าไม่คิดอะไรมากเนาะเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายมากเนาะคือมาถ้าบางคนมาเพื่อถ่ายรูปเนี่ยก็ถ่ายได้เลย
เมืองน่าอยู่อยู่
เมืองน่าอยู่
อีตรงที่สวยยังไม่ได้ไปเลย
อันนี้คือเราจะไปซูเปอร์เหรอฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้มีหลายอันอยู่ในนี้ มันมีชั้น
อันนี้คืออันนี้ที่นี่เหรอที่เราจะมา
ใช่อยู่ไม่ไกลบ้านเราหรอก
ดูเนาะป้อมตีโค้งอยู่เดี๋ยวว่าเนาะป้อมจะออกลุกออกไปนู่นแล้ว อันนี้หมายถึงมันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของสดเหรอเดี๋ยวยินเขียนให้
ใช่ กินไหมแบบเนี้ย
อ๋อ 4.98 ยูโรต่อกิโลกรัมอันนี้500กรัมก็2 ยูโรกว่าโอ้พริกหวาน70กว่าบาท80เลย
มาค่ะ
แต่ถ้าเทียบเป็นเงินที่นี่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ
กินอันนี้
อะไรเหรอ
กีวี
หน้าตาเหมือนละมุดเลย
กีวีไงกีวีรู้จักกีวีเหรอ
แล้วอันนี้ทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่าของใครใครเอามาวางมั้งก็เลือกแล้วมันเสียนะมาวางไว้เนี่ย ต้องไปทิ้ง บางทีฝรั่งก็มักง่ายเหมือนกันนะ
เลมอนนี่เปรี้ยวมากไหมแต่มันไม่เปรี้ยวปิ๊ดเหมือนของเราเนาะพวกมะนาวเรา
ใช่ นี่ด้วย
กีวีเลือกยังไงนี่เลือกยังไงนี่
แล้วต้องบีบเอาอะถ้ามันแข็งมันก็ยังไม่สุกมาก
อันนี้เวลาเรามาซื้อทีนึงเนี่ยเรามาซื้อเอาไปเก็บไว้เหรอนี่สภาพซื้ออย่างกับจะเลี้ยงโต๊ะจีน
ชาวบ้านก็ซื้อทีละสองสามลูก
เออ ยีนเป็นยีนนี้ก็ซื้อทีละหน่อย อันนี้คืออะไรแอปริคอตเหรอ
แอปริคอตคืออะไรไม่รู้อะ
แอปริคอตคือกลุ่มของลูกท้อ
เออใช่
หอมจัง
อืมซื้อไปสิ
แอปริคอต
เอาสักลูกสองลูกก็ได้อะ
ซื้อลูกเดียวเขาจะมองหน้าไหม
ไม่เป็นไรเขาชั่งกิโล
อุ้ยแตงอะไรเนี่ยนะป้อม Honigmelone ที่อยากมาเดินซูเปอร์หรือมาเดินตลาดเพราะเราอยากเห็นอะไรแปลกๆมันจะเป็นพืชผักคนละแบบกับเราเสียงดองดองแดงแดงอยู่
เพราะว่าเดี๋ ยววันเสาร์เราจะ มันเหมือนแตงไทยเนี่ยอันเนี้ย
หรอ
เราไปกินได้อุ้ยหอมอ่ะ มันสุกแสดงว่ามันสุกแล้ว
หอมเหรอ ไม่รู้สึกเลย
หรือมันหอมอันนี้โอ้หอมอันนี้ต่างหากมันหอมอันนี้
เอ้ยหอมจัง
<laughs> เออหอมอันนี้อันนี้มันสุกแล้ว
นะป้อม
ฮะ
แปลกอะเพิ่งเคยเห็น
อันนี้นะพ่อไม่เคยกินเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้
I'm good.
I'm Thailand.
Yes, I'm from Thailand.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Alex.
<laughs>
You video?
Yeah. <laughs> I'm just surprising for the fruit.
Ah, okay.
It's not like in Thailand.
Yes, yes.
<laughs> Where are you from?
I'm from Turkey.
Pardon?
Turkey.
Turkey.
Yes, yes, Turkey. Yes.
Very good in volleyball.
Yes, yes.
<laughs>
<laughs> Thailand.
Thailand and Turkey.
Yes, yes, yes.
<laughs> Always fight.
Yeah.
<laughs> See ya.
Have a nice day.
Have a nice day too.
อันเนี้ยก็ที่สวนก็มีแต่มันยังไม่ออก
เดี๋ยวสเตฟานบอกทำไมไม่รอกินของฉัน <laughs> ขอซื้อได้ไหม
เอาไปซื้อไปเลยอันลองกิน
น้าป้อมนี่คือหมูบดเหรอเนื้อบด
ลองกิน ใช่
อันนี้คือถือเป็นแบบว่าตลาดสด หรือว่ามีสดกว่านี้อีกสดกว่านี้หมายถึงแบบดูบ้านๆเงี้ย
ก็ตลาดนัดไงเป็นตลาดเช้าแต่มันจะมีเฉพาะวันศุกร์
เฮ้ย กอตองเบลอ อ๋อ ทำสำเร็จ
อืมไม่อร่อยเดี๋ยวนะป้อมทำให้กินอร่อยกว่า
กอตองเบลอที่เป็นมีแป้งอยู่รอบๆอะเหรอ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับมีชีสมีอะไรข้างใน อันนี้เรียกว่ามะเขือดำหรือมะเขือม่วง
ดำ
เสียงป๊อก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 อยู่
ม่วงดำเนี่ยถ้ามันยังไม่แก่จัดมันก็จะเป็นม่วงนะพอมันแก่จัดมันก็จะออกดำนะม่วงดำ
ที่นี่มีกฎหมายการซื้อเบียร์ไหมอย่างเช่นเด็ก
เขาไม่ให้ซื้อบุหรี่ก็เหมือนกันนะต่ำกว่า18ก็ไม่ให้ซื้อ
หรอ น้าป้อมรู้จักกับแฟนยีนหรือยังครับ
ไหนล่ะเนี่ยเหรอเดินข้างหน้าเนี่ย พนักงานคนนี้หล่อ
หล่อมาก อันนี้คืออะไรอ่ะประเทศนี้ไม่มีภาษาอังกฤษให้ฉันอีกแล้ว
ถ้ามันเป็นรูปอาหารมันน่าจะไปส่งมาทำอาหารแหละ
เหมือนกับแชมเปญ
มันเป็นไวน์อยู่
อ๋อ
อาหารบางอย่างใส่ไวน์เข้าไปด้วยนะ
อืมอันนี้เรากำลังมาเดินโลตัสบิ๊กซีที่เยอรมันกัน
อะไร
มีฮอดลูกวอลเลย์บอลนะอยู่นี่ เอาไว้ให้เด็กเล่น เดี๋ยวนูเทลล่าแพงไหมที่เนี่ย4 ยูโรเท่ากับเท่าไหร่วะอาตีว่า40 บาทแล้วกัน46เชี่ยถูกกว่าไทยเยอะเลย ถ้าขนาดนี้ไทยเนี่ยประมาณ
เหรอ
300-400โอ้ ตายแล้วถูกอะไรเบอร์นี้
เนี่ย
ไส้กรอกกินเป็น snack คืออะไร
ใช่ เนี่ยก็เขากินกันนะแล้วมันก็อ้วนอ่ะคนที่นี่เขาถึงได้อ้วนอ่ะแก่แล้วเราต้องกินโยเกิร์ตบำรุงกระดูก
โยเกิร์ตอันนี้คือหมายถึงรสธรรมชาติเหรอ
ใช่ธรรมชาติ
โยเกิร์ตรสธรรมชาติ
ของน่าจะเป็นของพวก ตุรกี
ก็ต้องเป็นตุเพราะตุรกีอยู่นี่เยอะเนาะเขาเก่งเรื่องโยเกิร์ตด้วย
อืม อืม
1.49 ก็ประมาณ โอ้ ไม่แพง 50-60 เอง เห็นของที่นี่แล้วจะผอมได้ไหมจ๊ะ นี่คืออะไรชีสก้อนเหรอ
เนี่ย ชีสก้อน มันมีชีสที่แบบ มันเป็นลักษณะเนี่ย <chuckles> เตฟานก็ซื้อไปแล้วก็เอาทิ้ง <chuckles> ทิ้งทำไม
อ่ะ
มันเสียแล้วมันขึ้นรา <laughs>
<laughs> อัน
เขาบอกมันไม่ได้เสีย
นี้คือชีสขึ้นราของน้าป้อมนะฮะ
<chuckles> เขาบอกมันไม่ได้เสียมันเป็นอย่างนี้เอง
ชนิดของชีส อันนี้คือพวกเครื่องเคียงเหรอ
อันนี้ก็ ใช่ เอาไปกินก็ได้แต่เราซื้อแล้วเดี๋ยวเรากินไม่หมด
น้าป้อมเห็นแฟนยีนหรือยัง
<chuckles> เห็นแล้วจ้ะ ตรงนี้
นี่คือดอกไม้ปลอมเหรอ
ตรงนี้อันนี้ดอกไม้จริงค่ะนี่ขายดอกไม้สด
ฮะ
นี่ไงที่เจ๊ปานเขามาซื้อไปให้น้าป้อมเนี่ยก็จะปักไว้อย่างนี้เลย
สวยเนาะ อ๋อ อากาศเขาหนาวน่ะ ดอกไม้เขาเลยอยู่ได้นาน
อืม
อันนี้คืออาหารอะไรเหรอ
เนี่ยอันเนี้ยก็สั่งกินได้กลับบ้านได้
ทำไมมันดูเหมือนอาหารแบบ ตุรกีอาหารในแถบอาหรับ
อืม พวกเนี้ยของตุรกีทั้งนั้นพวกเนี้ย ดูหน่วยอะไรเนี่ยร้านอาหารตุรกี
ก็จะมีแป้งที่กินกับเขาเนาะ อ๋อ อันนี้เขาขายเป็นกรัมเป็นกรัม ให้เราซื้อกลับ หลังจากไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้ว ได้ซื้อของสดที่จะไปทำอาหารโดยเชฟป้อมนะฮะ
ยังขาดเนื้ออยู่อย่างหนึ่ง
อ๋อ เชฟป้อมจะไปซื้อเนื้อ มันเป็นร้านขายเนื้อโดยเฉพาะเหรอฮะ
มันจะเป็นแบบว่า เราไปสั่งเขาตัดเอาเท่านั้นเท่านี้ได้มันจะเป็น
อ๋อ
feel เหมือนเมืองไทยไงมันจะ feel เหมือนเมืองไทยแต่ที่ร้านที่เราไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คือ อันนี้ตัดตามน้ำหนัก
เออแล้ว
ตัดตามส่วน
ใช่เราอยากได้ยังไงเราก็สั่งเขาประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
ร้านเนี้ยป้อมก็เลยชอบมาซื้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอเค นะป้อม
หืม
มะเขือเทศที่สีหลายๆสีเนี่ยมันต่างกันในรสชาตินี่ เคยกินสีอื่นไหม
สีนี้ไม่อร่อย สีนี้มันยังไม่สุก
<laughs> แต่ละอันนี่พูดไม่เกรงใจกันเลยร้านนี้ไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อย
<chuckles> อยากไปอยากที่สวนก็เคยปลูกถ้ายินอยากลองก็เอาไปลูกหนึ่งเขาช่าง
ไม่แล้วรสชาติมันคือจะหวานจะเปรี้ยวกว่ากันเหรอ
มันก็คือ มันจะเป็นเละๆแต่ไม่รู้มัน อันนี้มันน่าจะอร่อยกว่ามั้ง <chuckles>
นี่มะเขือเทศสีเหลืองเพิ่งเคยเห็น
ซื้อไปกินอยากลองก็ไปกินไปได้ไม่เป็นไรเอาไป3
แต่ผิวมันหอมจัง
อันเนี่ย
นะป้อมยินไม่ได้ชอบกินขนาดนั้น
ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อแต่ไม่อร่อย
แต่ยินแค่สงสัย อันนี้สีน้ำตาลจ้า
อืม
อะไรคือมะเขือเทศสีน้ำตาล
อีพออีแม่มะเขือเทศ <laughs> อีพออีแม่มะเขือเทศ
อีหยังนี่ อันนี้
<laughs> ก็มะเขือเทศ
คือฟักทอง
มะเขือเทศแต่มันลูกใหญ่ <laughs>
นี่คือฟักทองนะทุกคน
อีพ่ออีแม่มะเขือเทศมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs>
เฮ้ยทำไมแตงกวาผิวเขาไม่เหมือนเราเนาะ
กิโลละ2เอง
2คือ2 ยูโรเหรอ
2 ยูโร
นี่คืออะไรคาเวียร์เหรอคาเวียร์ใส่กระป๋องคาเวียร์ใส่กระปุกเขาต้องมีกุญแจล็อกไว้ด้วยแสดงว่าแพง
เออ ถ้าต้องการให้บอกกับที่
อ๋อ ถ้าต้องการให้บอก กระปุกน้อยๆนะฮะ 21.39 ยูโร คูณก็เท่าไหร่ล่ะ กระปุกเดียว480 3 2เป็น6โอ้กระปุกละ700กระปุกน้อยๆนะ เนี่ยอินมีตัง
ถ้าน่าจะมี อ่ะอดีเอานี่ใส่
อยากกินพนักงาน
<chuckles> ตั้งเหลือตั้งเหลือ
นะป้อมอะไรให้ยินจ่ายได้ก็ให้ยินจ่ายบ้าง
ไม่ต้องจ่าย แค่4 วันนะป้อมเลี้ยงดูเองไม่ต้องเดี๋ยวถ้า
โอ้ยเดี๋ยวจะมาอยู่เป็นเดือนแล้วก็เดี๋ยวจะหน้าซีด
อยู่กัน <laughs> แล้วค่อยว่ากันอีกที <laughs>
<laughs>